รู้จักโรค hMPV ไหมครับที่กำลังระบาดอยู่ณตอนนี้ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ ไวรัส hMPV นะครับหรือ Human Metapneumovirus นะครับเป็นไวรัสชนิดหนึ่งนะครับที่ทำให้เกิดโรคปอดอักเสบในคนนะครับ ซึ่งตัวโรคเนี่ยอาการคล้ายกับไข้หวัดใหญ่นะครับ ซึ่งไวรัสตัวนี้นะครับจริงๆเราเจอกันมานานนะครับ เจอกันมาตั้งแต่ปี 2001 แล้วเรียบร้อยนะครับ แต่ว่าทำไมเราถึงมาเพิ่งได้ยินณปีนี้นะครับ เพราะอะไร เพราะว่าณปีนี้นะครับมันมีการระบาดของ hMPV ที่เยอะขึ้นกว่าปกตินะครับ แล้วพบบ่อยในช่วงไหนครับ2ฤดูครับ ฤดูฝนกับฤดูหนาวนะครับ หลายคนนะครับเป็นกังวลว่าเอ๊ะถ้าเราติดตัวไวรัสชนิดนี้จะมีความรุนแรงหรืออันตรายไหมครับคำตอบนะครับก็คืออันตรายน้อยนะครับถ้าคุณแข็งแรงดี แต่ถ้าคุณอายุน้อยกว่า 5 ปีนะครับหรือเป็นผู้สูงอายุนะครับก็มีโอกาสที่จะติดเชื้อนี้และมีการรุนแรงได้เหมือนกันครับและถ้าเทียบกับไข้หวัดใหญ่ล่ะครับพบว่าตัว hMPV เนี่ยอาการคล้ายไข้หวัดใหญ่แต่ว่าอาการรุนแรงน้อยกว่านะครับและตัววัคซีนเนี่ยก็ยังไม่มีในตัวไวรัสชนิดนี้นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเราจะป้องกันการติดเชื้อของ hMPV นะครับให้หมั่นล้างมือบ่อยๆนะครับแล้วก็ใส่แมสนะครับรวมถึงถ้าเราจะต้องเข้าไปอยู่ในที่สาธารณะหรือคนเยอะๆนะครับให้พยายามเว้นระยะห่างนะครับ 1-2 เมตรนะครับเพื่อป้องกันละอองฝอยนะครับและเป็นไปได้นะครับ อย่าขยี้ตานะครับรวมถึงอย่าเอาอะไรเข้าปากถ้ายังไม่ได้ล้างมือนะครับเพราะว่าการติดเชื้อ hMPV เนี่ยส่วนมากแล้วนะครับติดได้จากพวกละอองฝอยและการสัมผัสสารคัดหลั่งเนี่ยแหละครับรู้อย่างนี้นะครับ hMPV ไม่ได้เป็นไวรัสที่น่ากลัวแต่ประการใดนะครับถ้าเราหมั่นดูแลป้องกันตัวเองดีๆนะครับเราก็จะสามารถป้องกันการติดเชื้อของ hMPV ได้นะครับแต่ถ้าใครนะครับมีไข้หวัดสูงควรจะไปตรวจแล้วก็ไปหาสาเหตุของการติดเชื้ออาการไข้ครั้งนั้นๆนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ